ถ้านี่ไม่ใช่น้ำหอมที่น่ารักที่สุดในโลก มา unbox น้ำหอมเย็นจากแบรนด์ The Buddy กันค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคนได้ยินไม่ผิดค่ะ มันคือน้ำหอมเย็นจริงๆ ตอนได้ยินครั้งแรกก็แปลกใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมคนเราถึงจะต้องใช้น้ำหอมเย็นด้วย แต่ก็นึกขึ้นได้ว่ามันเหมาะกับอากาศประเทศเราสุดๆเลยค่ะ เขามีด้วยกันทั้งหมด สาม สี สาม กลิ่นนะคะ จุดที่แป้งชอบมากๆคือตัวขวดมันสามารถห้อยแบบนี้ได้ทุกคน คือมันน่ารักมาก เอาจริงไม่เคยเห็นน้ำหอมแบรนด์ไหนที่ packaging สามารถห้อยกระเป๋าแบบนี้ได้เลย คือมันเก๋มาก แป้งเอามาห้อยกับพวงกุญแจที่เขาแถมมากับน้ำหอมนะคะ แล้วก็มาห้อยกระเป๋าแบบนี้ คือมันน่ารักสุดๆ สิ่งนี้คือแก้ pain point ของคนใช้น้ำหอมมากนะคะ เพราะปกติเนี่ยน้ำหอมมันจะไม่สามารถพกไปข้างนอกได้ ตัวขวดเขาก็เป็นแบบหมุนใช้งานง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวฝาหายด้วย อีกอย่างหนึ่งที่แป้งว้าวมากคือน้ำหอมตัวเนี้ยสามารถช่วยดับกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวได้ด้วยค่ะ เวลาออกไปข้างนอกไปคอนเสิร์ตเจออากาศร้อนเหงื่อออกเนี่ยก็คือฉีดตัวนี้ได้เลยกลิ่นไม่เวียนหัว สูตรสีฟ้าเป็นโทน aqua นะคะ เบาสบายค่อนข้างยูนิเซ็กนะแป้งว่าใช้ได้ทุกคน สูตรสีเหลืองจะเป็นแนว fruity นะคะ อันนี้หอมสดชื่นมากมีความหวานซ่อนเปรี้ยวเบาๆ ใครสาย floral ต้องสีชมพูเลยค่ะ อันนี้คือหอมมากเป็นกลิ่นโปรดแป้งเลย ตัวนี้มีความคล้ายน้ำหอมระยะที่แป้งใช้อยู่เลยคือชอบมาก ที่สำคัญคือเย็นจริงค่ะ อันนี้ฉีดไปเยอะเลยหนาวมาก ลองไปหามาใช้กันนะคะ